กราบขอโอกาส นมัสการหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัด พระราชวิสุทธิเมธี กราบขอโอกาส หลวงพ่อพระมงคลธรรมวัฒน์ กราบขอโอกาส หลวงพ่อฟัก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน และก็เพื่อนสาธมิก ที่มาร่วม ในงานประชุมเพลิง หลวงพ่อเทียบ ถิรธัมโม และญาติโยมทุกคนก็ได้มาประชุมกันในวันนี้ เพื่อแสดงให้เห็น ถึงความจริง ของชีวิตและมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ ไม่มีใครล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้ สิ่งทั้งหลาย ก็เป็นพยานอยู่เบื้องหน้าของพวกเราทุกคนนี้แล้วว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความตายเป็นที่สุด ความจริงนั้นองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงได้ชี้เห็นว่า คนทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมานั้น อย่ามองด้านเดียวอย่าคิดด้านเดียว อย่าคิดว่าชีวิตของเรานั้น มีความสุขอันเกิดจากวัตถุธาตุทั้งหลาย อันเกิดจากลาภยศสรรเสริญ หรือมีความสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ส่วนใหญ่คนทั้งหลายมัวแสวงหาความสุขแต่เพียงภายนอกแต่เพียงอย่างเดียว แต่ความทุกข์ทั้งหลายซึ่งติดตามมา คือความเจ็บไข้ได้ป่วยและความแก่และความตายนั้น คนทั้งหลายไม่ได้มองในด้านเหล่านี้ พยายามจะแสวงหาความสุข อันเป็นความสุขซึ่งไม่เที่ยงแท้ถาวร อันเป็นความสุขซึ่งไม่จีรังยั่งยืน นักปราชญ์ทั้งหลายจึงกล่าวว่า ชนทั้งหลายมีความหลงเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ว่าเป็นความสุขที่สูงที่สุดแต่ความจริงนั้น ยังมีความสุขที่เหนือกว่านั้นอีก คือการทำจิตให้สงบ แต่การทำจิตให้สงบนั้นก็ยังมีสิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นอีก คือการทำกิเลสให้สงบ ยิ่งความโลภความโกรธความหลงบรรเทาเบาบางลงมากเท่าไหร่ ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของบุคคลนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี หมายถึงดวงใจซึ่งสงบจากกิเลส เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน โดยปกติแล้วถ้าเราหลงเพลิดเพลิน อยู่กับวัตถุธาตุทั้งหลายอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เราทุกคนคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขที่แท้จริง แต่ความจริงนั้นความสุขทั้งหลายเป็นสุขที่ ไม่เที่ยงแท้ถาวรเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยบุคคลทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อหมดลมแล้วร่างกายก็แตกสลาย เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีบ้านมีทรัพย์สมบัติมีที่ดินมีที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องทิ้งไป ในร่างกายของตัวเองเขาก็เผาเป็นเถ้าธุลี เพราะฉะนั้นมีแต่คุณงามความดีเท่านั้นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้ว่าบุคคลใด เมื่อทำกรรมดีก็ย่อมให้ผลที่ดี ถ้าทำกรรมที่ไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น เมื่อพวกเราทุกคน ได้มีสติมีปัญญาพิจารณาถึงความจริงอันนี้แล้ว เราก็เลือกละเว้นการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง กระทำแต่คุณงามความดี เมื่อเรากระทำคุณงามความดีลงไปแล้วก็ก่อให้เกิดความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อันนี้ในวันนี้เราทุกคนมาประชุมกัน เพื่อได้เห็นความจริงว่า ชีวิตของคนเราทุกคนหรือของหลวงพ่อ ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อถึงอายุ80กว่าปีเนี่ย ถึงกาลเวลา ก็ต้องแตกสลายไปตามสภาวะเนี่ยมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเบียดเบียนอันเป็นความทุกข์ไม่ว่าเราจะเกิดกี่ภพกี่ชาติเราก็ต้องพบกับความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในภพภูมิใดก็ต้องพบ กับความทุกข์ เกิดเป็นมนุษย์ก็หนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตาย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทุกคนพยายามที่จะ สร้างบารมีสร้างคุณงามความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามคำสั่งสอนของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ด้วยการกระทำคุณงามความดีด้วยการรักษาศีลด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อความสุขที่แท้จริง ชีวิตของหลวงพ่อเทียบนั้นที่ท่านเกิดขึ้นมา เมื่อท่านเกิดขึ้นมาแล้วท่านก็เกิดมา ดีเมื่อท่านร่างกายจะแตกสลายท่านก็ไปดีเพราะว่าท่านได้ดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด อยู่ในฆราวาสนั้นท่านก็เป็น พ่อที่ดีของลูก หรือเป็นลูกที่ดีของพ่อ เมื่อท่านผ่านชีวิตของเพศฆราวาสเนี่ย ท่านได้เข้ามาบวช ในเพศผ้ากาสาวพัสเนี่ย เพราะท่านก็มีนิสัยปัจจัย ซึ่งในขณะที่ยังเป็นฆราวาสอยู่นั้น เราก็ได้มีความใกล้ชิดกับท่านพอสมควรเพราะว่าเป็นลูกคนที่สาม ก็มีความรู้สึกเมื่ออายุ 17-18 ปี ก็มีความรู้สึกในจิตใจว่า สิ่งใดที่เป็นความทุกข์ ของบิดาหรือของพ่อเรา เราจะไม่ให้ความทุกข์นี้เกิดขึ้น ถ้ามีความทุกข์เราจะรับความทุกข์ทั้งหลายไว้เอง เพราะฉะนั้นในการที่จะกระทำอะไรก็ตาม เราจะคิดถึงไม่ให้หลวงพ่อนั้นมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจ จะพยายามที่จะกระทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อเราได้เรียนหนังสือ เราก็ตั้งเป้าหมายว่าถ้าเราเรียนหนังสือจบแล้วเราจะทำงาน เลี้ยงดูตอบแทนคุณบุญคุณของคุณพ่อ แต่ว่า เราเปลี่ยนความคิดเห็นคิดว่าจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาในเพศภาคาสาพักจนตลอดชีวิต จึงคิดว่าเมื่อเรามาบวชแล้วเราไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณทางโลก ก็คิดว่าเราจะตอบแทนบุญคุณทางธรรมของท่าน ทางธรรมให้ท่าน เราจึงชักชวนท่านให้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านก็มีนิสัยปัจจัย ได้เข้ามาบวช ในปีพ.ศ. 2531 ปัจจุบันก็พรรษา 16 ผ่าน เมื่อท่านได้เข้ามาบวช เราก็ได้ให้ความเห็นทางธรรมพอสมควร ก็คิดว่า เราได้ใช้หนี้ท่านหมดแล้ว แต่ความอิ่มภายในใจเรานั้นก็คงไม่มียังไม่พอ เราคิดว่า ถ้าเราอยู่ทางเพศฆราวาสเราจะตอบแทนบุญคุณทางโลก ทางวัตถุสิ่งของเราจะตอบแทนบุญคุณต่อบิดามารดาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะใช้หนี้ท่านหมดได้ นอกจากตอบแทนบุญคุณทางด้านธรรมะหรือให้เห็นทางธรรมให้ความเห็นทางธรรม จึงจะสามารถใช้หนี้ของท่านได้หมด เราก็คิดว่า ได้ให้ความเห็นทางธรรมแก่หลวงพ่อเทียบพอสมควร บุญคุณทั้งหลาย ที่ ท่านมีต่อเราเราคิดว่าได้ใช้หนี้หมดแล้ว แต่ว่าความภายในใจของเรานั้นก็คิดว่าถึงแม้ ธรรมชาติของความใกล้ชิดความผูกพันโดยปกติแล้วอารมณ์หรือความผูกพันนั้น ถ้ามีความรู้สึกตามธรรมชาติตามสังขารก็คิดว่าถ้าท่านอยู่กับเราอีก5 ปี 10 ปีก็คงจะดีแต่ความจริง นั้นไม่เป็นเช่นนั้นความจริงคือสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันธรรม เมื่อท่านถึงกาลถึงเวลาท่านจะหมดลมหรือสิ้นไปอันนี้แหละคือสัจธรรมความจริง ซึ่ง มีในสัตว์ทุกชีวิตเมื่อถึงกาลถึงเวลา บางคนก็เกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทำให้เสียชีวิตเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เราต้องมีสติมีปัญญารู้เท่าทันความจริงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันธรรมเนี่ยนั่นแหละคือความจริงตามธรรมชาติ ถ้าเราทุกคนเห็นความแตกก่อนที่ความแตกจะมาถึง ถ้าเราทุกคนเห็นความตายก่อนความตายจะมาถึงจิตใจเรานั้นก็จะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อมรณะภัยทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นบุคคลซึ่งมีสติมีปัญญาพึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพึงพยายามขวนขวายในการที่จะทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อม คุณงามความดีอันใดซึ่งพวกเราทุกคนพึงจะกระทำได้ เราก็พยายามที่จะทำ ศีลเป็นสิ่งที่ดีเราทุกคนเมื่อเรารู้ว่าศีลห้าเป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายามพิจารณาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงและรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ ศีลก็สามารถที่ทำให้จิตใจเรานั้นมีความสงบระงับมีความเยือกเย็น ไม่มีโทษอันเกิดจากการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเรามุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสหรือละกิเลส ไปจากจิตใจเรา เราก็ฝึกหัดอบรมจิตใจเราด้วยการทำสมาธิภาวนาเพื่อให้มีสติมีปัญญาในการที่จะพิจารณาละอารมณ์ละกิเลสออกไปจากจิตใจเราหรือพิจารณาร่างกายเรานี้ให้เห็นความจริงของธรรมชาติ มีสติมีปัญญาพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อันเป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความแตกสลายไปในที่สุดถ้าเราพิจารณาอยู่เช่นนี้อยู่เสมอๆจิตใจเรานั้นก็จะเข้าไปเห็นความจริง เมื่อจิตใจเราเห็นความจริง เห็นชัดประจักษ์ที่ใจเราจิตใจเรานั้นก็จะเป็นธรรมขึ้นมาจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไปปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายผู้อื่นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย จิตของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็น บรรเทาเบาบางไปจาก ความหลง จิตของเรานั้นของคนเราทั้งหลาย เมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรานั้นว่าเป็นตัวตนของเราก็เห็นร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็มีวัตถุสิ่งของเป็นของของตน ความโลภความโกรธความหลงจึงเกิดขึ้น แต่เมื่อเราย้อนจิตทวนกระแสของจิตเข้ามามีสติปัญญาพิจารณากายในกายตนเมื่อเราเห็นร่างกายของเราชัดว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีความเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความแตกสลายไปในที่สุดเมื่อเราเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจของเราแล้ว ร่างกายของบุคคลอื่นก็สักแต่ว่าธาตุธรรมชาติวัตถุธาตุทั้งหลายก็สักแต่ว่าธาตุธรรมชาติเพราะฉะนั้นความโลภก็ดับลงไปความโกรธก็ดับลงไปความหลงในกายตนก็ดับลงไป เพราะฉะนั้นธรรมชาติทั้งหลายก็เป็นอยู่เช่นนี้ตลอดอนันตกาลไม่มีที่สิ้นสุดบุคคลซึ่งมีสติมีปัญญาพึงเลิกละเว้นการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงกระทำแต่คุณงามความดีก็ย่อมนำความสุขมาให้แก่จิตใจเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หลวงพ่อเทียบนี้ ท่านทำไปแล้วเจอก้อนที่ท้องเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา เอามือคลำที่ท้องก็มีก้อนเป็นแข็งๆเป็นไต ก็เลย ได้ปรึกษาหมอทวีศักดิ์ บุญทิวิวัฒน์ หมอทวีศักดิ์ก็ กับหมอวรดา ก็ได้ ให้ความสะดวกในการที่ไปตรวจ ที่โรงพยาบาลชลบุรีทุกสิ่งทุกประการ จนกระทั่งผลออกมาวันที่1 ตุลา ว่าเป็นมะเร็งขั้น4ขั้นสุดท้าย นี่ก็มีโอกาสไปตรวจ ให้หมอที่กรุงเทพได้วินิจฉัยที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ก็บอกว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย แผนปัจจุบันนั้นทำอะไรไม่ได้แล้ว ท่านก็กลับมาวันที่4 ตุลาก็มาฉันยาแผนโบราณมาก แล้วก็ภาวนา อาการทางด้านร่างกายนั้นก็ไม่มีอาการอะไรซึ่ง มีเวทนาหรือการเจ็บปวดอะไรเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านมีช่วงสุดท้ายที่อ่อนเพลียบ้างแค่นั้นแหละ แล้วก็เมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมานี้ ก็ไปตรวจร่างกายรับยาตามปกติซึ่งปกติไปตรวจ ร่างกายรับยาที่โรงพยาบาลชลบุรีเรื่องเกี่ยวกับเส้นโลหิตในสมองตีบ มีหมอทวีศักดิ์ ก็ได้ ให้เอ็กซเรย์ปอดหรือตรวจเลือดเพื่อที่จะดูอาการ ว่าโรคมะเร็งนั้น ได้ขึ้นมาที่ปอดหรือเปล่า นี่พอตรวจที่โรงพยาบาลเสร็จก็ไปทำธุระไปทำฟัน แล้วก็ เตรียมตัวที่จะกลับวัดรอที่กลับวัดประมาณ 2 ทุ่ม ท่านก็มีอาการ ท้องเมื่อฉันน้ำมะตูมในแก้วก็มีการท้องบวม ขึ้น เมื่อคำท้องดูว่าเจ็บท้อง นี่เมื่อ 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มครึ่ง หมอทวีศักดิ์ ก็ติดต่อหมอทวีศักดิ์ ท่านก็ได้ อุตส่าห์เสียสละเวลาก็มาดูอาการให้ ก็แนะนำให้เข้าโรงพยาบาลชลบุรี ก็เข้าพักที่โรงพยาบาลชลบุรีตรวจอะไรเสร็จแล้วก็พัก 4 ทุ่ม กว่า เข้าพักที่โรงพยาบาลชลบุรีตั้งแต่วันจันทร์ พอวันอังคารก็ สุขภาพท่านก็ทรุดลงก็เลยนำเข้าห้องไอซียู ก็พักอยู่ในห้องไอซียูจนถึงเช้าวัน ศุกร์ตี 4ท่านก็มรณภาพด้วยอาการสงบ ก็ได้รับความดูแลจากคุณหมอทวีศักดิ์หมอวรดาบุญทิวิวัฒน์ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลและคณะแพทย์และพยาบาลทั้งหลาย ทุกๆคนก็ช่วยดูแลให้ความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็ นับได้ว่า โยมหมอ ก็ได้ดูแลหรือช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่หลวงพ่อก็ จากไปด้วยอาการสงบตามธรรมชาติของสังขารกันทั้งหลาย ซึ่งเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีความแตกสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนพึงพิจารณา มรณานุสติอยู่ทุกๆวัน ให้มีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายตน ให้เห็นความจริง ให้เห็นแตกก่อนแตกให้เห็นตายก่อนตาย ใจของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็น หรือมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้